สวัสดีจากชิคาโกนะคะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MOD MOM WOW กลับมาเจอพี่มดในคลิปนี้ เราจะมาคุยกันเรื่อง Diversity Visa Green Card Lottery DV-2022 นะคะ ว่าเขาจะเปิดรับสมัครเมื่อไหร่นะ เนื่องจากว่าพี่มดได้รับข้อความได้รับคำถามมาเยอะมากนะคะว่าเมื่อไหร่ DV-2022 จะเปิดรับสมัคร DV-2022 ปีนี้จะยังมีอยู่ไหมด้วยสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะไอ้วีซ่าแบนต่างๆเนี่ยแล้วก็ สารพัดสารพันนะคะ คืออยากจะบอกว่า Diversity Visa โปรแกรมเนี่ยยังไงก็ยังคงมีอยู่นะคะทุกคนแล้วก็จะเปิดรับสมัครเดือนตุลาคม 2020 นี้นะคะ คือ Diversity Visa เนี่ยมันมีมาตั้งแต่ปี 1 1 1990 แล้วมั้งถ้าพี่มดจำไม่ผิดนะ ถึงแม้ว่าประธานาธิบดีทรัมป์จะ ออกคำสั่งแบบ Executive Order sign Proclamation ออกมาปิดกั้น Diversity Visa ต่างๆเนี่ยนะคะ แต่ว่า อันนี้เนี่ยวีซ่า DV 2021 เนี่ยนะคะ พี่มดไปเห็นข้อมูลนะคะ คือมันไม่ official นะคะทุกคน คือมันยังไม่เป็นทางการ คือตอนนี้ยูทูบเบอร์หลาย ๆ คนเนี่ยก็ออกมาแชร์เรื่องนี้ เป็นข้อมูลที่leak ออกมาจาก US Embassy Cuba ก็คือสถานทูตอเมริกาในประเทศคิวบาเนี่ยนะคะเขาแปะเขาออกมาประกาศวันแล้วว่าจะเป็นวันที่ 1 ตุลาคมนะ 2020 นี้ แล้วก็เปิดรับสมัครยาวไปจนถึง 3 พฤศจิกายน 2020 นี้นะคะสำหรับ DV-2022 นะ ก็เดี๋ยวจะแปะข้อมูลให้ทุกคนดู แต่จะบอกว่ามันไม่เป็นทางการนะคะทุกคน เป็นแค่คาดการณ์เป็นข้อมูลที่หลุดออกมา แล้ว ข้อมูลที่จะน่าเชื่อถือได้จริงๆเนี่ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยคอยรอดูใน เขาเรียกว่าเป็นเว็บไซต์ของกระทรวงการต่างประเทศ หรือที่เรียกว่า Department of State นะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยคอยจ้องเว็บไซต์นั้นเอาไว้ หรืออีกที่หนึ่งที่ทุกคนสามารถจะดูได้ก็คือใน Visa Bulletin ที่จะออกมาเดือนหน้านะ พี่มดก็คอยดูให้อยู่นะ แบบเราจะได้วันที่ถูกต้อง แต่ว่าในระหว่างนี้นะคะทุกคนสิ่งที่ทุกคนสามารถจะทำได้นะ ใครที่เคยสมัครแล้วเนี่ยทุกคนก็จะรู้ดีนะว่าสมัครยังไงทำยังไง แต่สำหรับคนที่สมัคร Diversity Visa ปีแรกคือปี DV-2022 นี้ใครที่สมัครครั้งแรกเนี่ย ทุกคนจะต้องรู้เรื่องนี้นะคะ สิ่งที่ทุกคนจะต้องเตรียมนะคะสำหรับมือใหม่ในการสมัคร Diversity Visa Visa Lottery นี่นะคะ ทุกคนจะต้องมีพาสปอร์ตนะคะ ใครที่ยังไม่มีพาสปอร์ตรีบไปทำก่อนเลยนะคะ ก็คือ 1 ก็คือพาสปอร์ตนะคะ และ 2 ก็คือต้องมีรูปถ่ายนะคะ แล้วเวลาไปถ่ายรูปเนี่ยก็บอกทางร้านเขานะคะว่าถ่ายรูปไปสมัครวีซ่าอเมริกาเนี่ยก็คือมันจะมีมาตรฐานมันจะมี standard เอาไว้ ก็คือประมาณ2คูณ2นิ้วนะ แล้วก็พื้นหลังจะเป็นสีขาว และคุณต้องไม่ใส่แว่นตาด้วยนะคะ ไม่ใส่แว่นตา ส่วนใครที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ยเราจะต้องมีผ้าปิด ผ้าคลุมผมอันนี้เขาอนุโลมนะคะ แต่ว่าคุณจะต้องให้เห็นหน้าคุณทั้งหมดนะ พี่มดเคยทำคลิปเอาไว้แล้ว แต่ว่าเป็นคลิปของปีที่แล้วนะ ทุกคนสามารถที่จะเข้าไปย้อนดูได้เนี่ยวิธีสมัครวีซ่าล๊อตโต้นะ คือเข้าไปดูคลิปนี้เอาไว้ก่อนนะ ทุกคนจะได้มีไอเดีย พี่มดจะไม่ลง detail ในคลิปนี้มากมายนะ เพื่อนพี่น้องท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะเข้าร่วมสมัครวีซ่าลอตเตอรี่กรีนการ์ดล๊อตโต้นะคะ ตอนนี้เนี่ยมีกลุ่มผู้สมัคร Green Card Lottery Thailand เป็นกลุ่ม Facebook นะคะ เขาเปิดเอาไว้ก็คือเข้าไปจอยกลุ่มนั้นได้ฟรีนะ ตอนถ้าเกิดว่าจะเข้าไปจอยกลุ่มเนี่ยก็เข้าไปตอบคำถามไปอ่านกฎกติกา แล้วก็ตกลงยอมรับกฎกติกาทางแอดมินเขาถึงจะอนุมัติให้คุณเข้ากลุ่มนะคะ เดี๋ยวพี่มดจะแปะลิงก์กลุ่ม Facebook อันนี้เอาไว้ให้นะคะ เพราะว่าในกลุ่มนี้คือพี่มดไม่ได้เป็นคนตั้งนะ ก็คือว่าจะมีแอดมินเป็นรุ่นพี่ของ DV-2021 เนี่ยเขาตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมาเพื่อที่ใช้ในการที่จะพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร แล้วพี่มดก็อยู่ในกลุ่มนั้นด้วยพี่มดก็คอยไปช่วยให้ข้อมูลข่าวสารในนั้น ถ้าใครอยากจะรู้ข้อมูล detail เยอะๆเนี่ยนะคะ ก็เข้าไปจอยกลุ่มนี้ได้นะคะ โอเคค่ะ ก็ หวังว่าทุกคนจะได้ไอเดียนะ แล้วก็ไปเตรียมตัวกันก่อนนะคะ ทุกคนก่อนที่วันเปิดรับสมัครเนี่ยมันจะมีขึ้นจริงๆ ส่วนใครที่เขาเรียกว่าถึงแม้ว่าคุณจะได้รับเลือกแล้วสมมติว่า DV-2021 ปีนี้นะ แล้วถ้าเกิดว่าเลขคุณสูงๆอ่ะ number ของคุณเป็นเรียกว่า 20,000 30,000 เนี่ยนะคะ คุณสามารถที่จะ สมัคร DV-2022 ใหม่ได้อีกครั้ง สมัครได้ทุกปีค่ะ อันนี้ไม่ผิดกฎกติกานะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้พี่มดด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด subscribe ติดตามกัน แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาพี่มดอัปโหลดคลิปใหม่นะคะ ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะรับชมข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับวีซ่าอเมริกา วีซ่าลอตโต้ แล้วก็ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ Immigration กดติดตาม MOD MOM WOW เอาไว้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะ ขอให้ทุกคนมีวันดีๆ อยู่รอดปลอดภัยห่างไกลจากโควิด -19 นะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย